ก็เดี๋ยวเราก็จะมีแผนไปอีกแบบน่าจะหลาย ๆ เที่ยวเลยใช่ครับ
มีประมาณปีนี้น่าจะประมาณอีกสักประมาณสามประเทศครับผมเอ้ย
สามใช่ครับ สามสี่ป่ะ
เออสามประเทศครับผมใช่
อ่าครับ
ปีนี้เลย
ใช่ภายในปีนี้สามประเทศครับผมแล้วก็
เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะเดือนที่เหลือเดือนเดียวเดือนเดียว
เดือนเดียว
ครับผมก็
แล้ว
ใช่ครับ
มันพูดไม่ได้ครับผมแต่ว่าเนี่ยครับเร็วๆนี้ใช่ครับผม
ก็รอติดตามครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับใช่
แต่ประเทศล่าสุดที่ไปคือฝรั่งเศส
ใช่
ใช่
เป็น
ครับ
ครับผม
ไงบ้างกับการไป fan meet ฝรั่งเศส
ก็เอาจริงตอนไปถึงก็หนาวหนาวมากแต่จะสนุกกับการแบบแต่งตัวมากๆเลยครับเพราะว่าตอนที่เราอยู่ไทยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้แต่งไปแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็แบบแฟนๆที่ปารีสก็น่ารักมากๆเลยครับใช่
เหมือนกับว่าแฟนคลับของเราก็บินมาจากหลากหลายประเทศเพื่อมาเจอเราที่ปารีสเลยนะ
อ๋อใช่ครับผมใช
ใช่ครับในยุโรปก็มีเห็นที่ถามครับผมก็มีเบลเยียมเยอรมนี
่
UK อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อเมริกาก็มีครับผมนิวยอร์กอย่างงี้
อ่าใช่ ใช่ มีจีนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ มีจีนมีไทยก็มีผมเหมือนกับคนไทยที่เขาอยู่ในยุโรปเขาก็เหมือนกับนั่งรถไฟเหมือนนั่งเครื่องบินมาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยขอบคุณมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอแบบคนไทยในต่างแดนอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ่ะใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช
ตอนนี้คือแฟนคลับของคู่เราก็คือแบบทั่วโลกเลย
่
ก็ ประมาณนั้นแหละมั้งครับผมเพราะว่าจริงๆมีประเทศบางประเทศที่ยังรู้สึกว่าเราก็อยากไปนะผมแต่ว่ายังอาจจะยังไม่มีโอกาสอย่างเช่นเหมือนกับอ่ะบราซิลเพราะว่าเหมือนกับที่แฟนคลับบราซิลก็เยอะแล้วก็อินเดียก็มีใช่ครับผม
<laughs> ใช่ครับผมก็ยังไงก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ